สวัสดีปีใหม่ à tous les Thaïlandais de France.
Euh, la grande maison est magnifique, je ne suis pas encore rentré à l'intérieur, mais à mon avis j'irai tout à l'heure.
อ่าเดินเลยเดินเลยครับ ว้าว
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้ามันเบี้ยวไม่เท่ากันนี่เราจะบาป
กันนี้เราจะบาปไหมคะอ๋อไม่มันได้ไม่ได้จะต่อตามแบบ
Bonjour à tous สวัสดีค่ะ ขออภัยเพื่อนๆนะคะที่ทำให้รอกันนานเกิน ข้อมูลเนื้อหามันก็เยอะหลากหลายนะคะ จะจับมาใส่ให้หมดมันก็น่าจะเป็นสารคดีไปแล้วนะนะ <laughs> ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสไปถวายการต้อนรับท่านสมเด็จด้วยที่สนามบินค่ะ พร้อมกับสมาคมนวดไทยในฝรั่งเศสนะคะ โดยมีท่านอัครราชทูตณกรุงปารีสค่ะ ไปดูแลความสะดวกแล้วก็ถวายการต้อนรับด้วยเช่นกัน
ก็ขอเจริญพร นี่คือบริเวณวัดซึ่งมีจำนวน ยี่สิบสี่ ไร่
ว้าว อะไรอะคะ
ทำเจดีย์ฮะเจดีย์ทราย
เจดีย์
อันนี้เขาก็จะใส่ใส่ปูนลงไปแล้วก็เนี่ยกลึงฮะแล้วก็
ทำเจดีย์ใช่ไหม
ทำเองเลย
เนี่ยโยมเนี่ยหมุนไม่ใช่แป้งนะ
ไม่มีเวลาถ้ามีเวลาก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น จี
ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่ง่ายครับ
ถ้ามันเบี้ยวไม่เท่ากันนี่เราจะบาปไหมจ๊ะ
อ๋อไม่ได้
ไม่เดี๋ยวจะต่อคุณ
ตามแบบนี้มันได้
เดี๋ยวเดี๋ยวภาคบ่ายยังทำไม่จบเนี่ยยังไม่เสร็จ
ไม้นี่เขาตัดเองทำเองอะไรเองเลย
ทำที่นี่เลย
ขอบคุณค่ะ หมุนเพื่อเกลี่ยหรือยังไง
เขาจะเติมปูนไปเรื่อยๆครับปูนเติมปูน
เติมปูนเป็นวิธีทำสมัยโบราณเลย
ถ้าสมัยใหม่เขาใช้โฟมกลึง ซี เอ็น จี ออกมา
สวัสดีครับ ก็มาช่วยงานหลวงพ่อครับสงกรานต์ ปีแรกของวัดพระเชตุพนปารีสครับผม
คุณเอเป็นใครอะไรมาจาก
ก็ คือที่ทำงานอยู่สำนักช่างศิลป์หมู่กรมศิลปากรก็ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านช่างศิลปกรรม
เป็นฉากประกอบหน้าเวทีเลย
ครับผมครับเดี๋ยวก็จะมีผู้ห้อยอีกนะ ผู้ที่เขาตัดเป็นชิ้นส่วนๆ
มีส้มตำเหรอหนูมีส้มตำในครัวค่ะตามกันมาเลยค่ะอันนี้แม่ต้อยนะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อน้องนัท
นี่ว่าว
น้องนัท นึกว่าไผ่ซินนมอะไรคะ
พอเอาไว้สำหรับตกแต่งค่ะ มันจะมีซุ้มที่เป็นมาไอ้เป็นว่าวแบบเล็กๆน้อยๆอยู่บนต้นไม้
Good job.
ต่างๆมีทั้งหมดยี่สิบ
อ๋อ
บูธร้านค้ามียี่สิบบูธนะตอนนี้ยี่สิบสามบูธ
แล้วแล้วพระอาจารย์ต่อเต็นท์เองเหรอเจ้านี้ต้องมีคนเข้ามาทางร้านก็ต้องมาช่วยกันประกอบ
ไม่ไม่เจริญพรท่านผู้ชม วัดพระเชตุพนที่กรุงปารีสนี้ มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นะอธิบดีสงฆ์ แล้วก็เจ้าคุณพระศรีวชิระธรรมวิเทศสมโภชพระพุทธรูปซึ่งนำมาจากประเทศไทย
พระประธานรูปนี้นะคะมีนามมงคลตามนี้เลยค่ะได้เดินทางไกลแล้วก็เพื่อให้พี่น้องชาวไทยนะคะได้สักการะกราบไหว้กันในวันงานค่ะ
เป็นความ สุขนะความเจริญของชีวิตในช่วงสงกรานต์ขอเจริญพร
สาธุ อันนี้คือทั้งโขนทั้งโปงลางก็คือจะรวมกันหมด คือคณะเดียวกัน
สวัสดีครับพวกเราก็เป็นคณะคณะที่ชื่อว่าคณะเอกทันครับอีกคณะหนึ่งก็คือบ้านนาฏศิลป์มนทิรา
ใช่ไหมคะที่มาแสดงต่างประเทศแบบนี้
ใช่ครับเป็นอาร์ตถ้าสำหรับส่วนตัวผมเป็นครั้งที่สองครับแต่ว่ามายุโรปครั้งแรกเลยก็จะ
แล้วความแตกต่างการตอบรับนี่มันดีกว่าในประเทศไทยเยอะเนาะเพราะว่าคนต่างชาติเขาให้ความสนใจแบบว่าอุ้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบทำให้แบบมีกำลังใจอยากทำมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ขอขอบคุณคณะนักแสดงโขนโปงลางนะคะที่เดินทางมาจากประเทศไทยแทนพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่อยู่ที่นี่เลยค่ะ งานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะได้จัดขึ้นสองวันด้วยกันแต่เราสะดวกมาวันอาทิตย์นะคะและพี่น้องส่วนใหญ่ก็ด้วยเช่นกันค่ะมากันแต่เช้าเลยเรามาดูภาพบรรยากาศงานกันนะคะขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำแล้วก็พร้อมใจยินดีกันออกสื่อมาณที่นี้ค่ะ
ท่านมาร่วมพิธีเราทุกท่านก็
ทั้งหลายทั้งมวลวันนี้นะคะ ทางวัดก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมาร่วมงานเพราะฉะนั้นสาธุชนที่มาวันนี้เป็นบุญอย่างมากค่ะที่สมเด็จท่านมาร่วมงานในวัน เรามาเราช่วยวัดเพราะฉะนั้นก็ต้อง
วิ่งเข้าวิ่งออกโซนนอกโซนในอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะอยากให้เพื่อนๆนะได้เห็นบรรยากาศงานกันครบจริงๆค่ะ เข้าใจนะคะ บางคนต้องทำภารกิจหรือประจำอยู่จุดใดจุดหนึ่งก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าในขณะนั้นอีกมุมอีกฟากหนึ่งเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชมรมสตรีไทยในฝรั่งเศสค่ะ
รางวัลใหญ่เป็นทองหนึ่งสลึงนะคะ
ถ้าทองไหนอยากจับทองมากเลย
ยังไม่ได้เอาลง
ยังไม่ได้เอาลงมา มีขนม อันนี้คือเป็นของรางวัลสอยดาว ตั้งมาพอกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Yummy.
สวยสวย
แต่ในรูปฮะ
ค่ะเห็นเจอแต่ในรูปใช่ไหมคะตัวจริงสวยกว่า
ใช่ สวยมากเลย สวยเลย
ใส่ใส่ไอโฟนก็ได้นะคะ
ว้าว
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณคุณเมย์นะคะ ติดต่อหาซื้อสินค้าจากเมืองไทยนำเข้าได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นมานี้ได้เลยค่ะ บอกได้เลยนะว่าอาหารบูธขายของในวันงานน่ะพกมาร้อยก็หมดร้อยพกมาพันก็หมดพัน
สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเห็นพี่วิว
ส่วนเนื้อหาประวัติความเป็นมาของการขนทรายเข้าวัดนะคะ หรือก่อเจดีย์ทรายอะไรเงี้ย ก็หาอ่านเพิ่มเติมกันได้ ได้แนบไว้ใต้คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆแล้วค่ะ และตรงจุดนี้นะคะก็เป็นส่วนของการแสดงบนเวทีเพื่อนๆก็จะเห็นฉากประกอบที่ทำกันในวันนั้นน่ะนะคะ อ้าวหนูติดดอกไม้ไม่ถูกจุดเหรอคะเนี่ย <laughs> ต้องรบกวนครูมาจัดตำแหน่งให้ใหม่เลย ครูแหม่มนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะ เรื่องวัฒนธรรมไทยนะคะ ดูแลเรื่องของขบวนแห่นางสงกรานต์นางนกยูง ระหว่างงานทั้งวันนะคะ ก็จะมีพี่น้องชาวไทยมารดน้ำสรงน้ำพระนะคะ ห้องครัวโรงทานนะคะ ก็วุ่นกันน่าดูเป็นวัดเปิดใหม่ได้ไม่นานค่ะ อุปกรณ์หลายๆอย่างก็ยังต้องการอยู่ค่ะ ก็ติดต่อขอบริจาคของใช้จำเป็นกันได้ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
เริ่มต้นที่ป้ายครับ
นมัสการเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
ถ้าเผื่อท่านไหนไปถึงก่อนจะได้จุดดีนะคะท่านสมเด็จจะเดิน
ค่ะ
อิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยนะคะ เป็นโอกาสที่งดงามอันดีเลยที่พี่น้องชาวไทยเนี่ยได้มาตักบาตรใส่บาตรเพื่อเป็นสิริมงคลกันในวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะคะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับ <tsk> ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเกิดเลยอะ สาธุค่ะ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์
อาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
โอ้โฮแบบบรรยากาศนี่คือแบบมาเที่ยวงานวัดบ้านเราจริงๆอะ
มันก็ใกล้ๆกว่าจากตรงนี้ไป
โอ๊ยแดดแดดอ้าว sorry
ขอให้ไม่สวย
ครูเต้นโชว์ก่อนเลย และนี่ก็คือนางนกยูงประจำปีนะคะ ประวัติความเป็นมาก็ไปดูได้ในใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เล่นบ้าง <laughs> อันนี้ที่ปัดยุงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะ อันนี้คืออะไรคะลูก
อันนี้คือทำอย่างนี้แล้วก็จะทำเหมือนนกยูง
เป็นนกยูงอ๋อเป็นนกยูงแบบนี้
คนนกยูงอย่างนี้
โอเค เป็นไงมั่งหนูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไปไปเดินกับคู่แมม
ไปเดินกับครูแหม่มด้วย
แล้วหนูเข้าใจความหมายของวันสงกรานต์ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ๋อคืออะไรลูก
คือปีใหม่ของเมืองไท
ถูกต้องค่ะ
ย
C'est le nouvel an thaïlandais <laughs> เมืองไทยสนุกมาก ตอนนี้มีเมืองไทยมีที่นี่แล้วเนาะไงสู้ๆนะคะ เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจนะ ที่วัดนี้จัดงานสงกรานต์ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นมา
ดีใจที่สุดยิ่งใหญ่มาก สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนพุทโธโชคดีทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Bonjour.
Oui.
Alors, c'est la première fois en tout cas hein, euh, que je viens moi ici. Et puis d'ailleurs, je crois que c'est la première année qu'ils font une fête ici. Écoutez, euh, en tout cas, ça a l'air d'être super grand. Euh, le- la grande maison est magnifique. Je ne suis pas encore rentré à l'intérieur, mais à mon avis, j'irai tout à l'heure. Oui, je pense que toutes les années, on reviendra. De toute façon, c'est une bonne ambiance. euh, la nourriture est bonne. euh, et en plus, quand il fait beau, c'est super. สวัสดีปีใหม่. Et regardez, même ma fille, je suis sûr que ma fille peut dire, comment tu dis? สวัสดีปีใหม่ Maïni.
Ah, voilà, ok. <laughs> Elle est timide. Passez une très belle journée. Et merci.
ปลื้มมากเลยค่ะ เพราะมามาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ มาตั้งแต่ลอยกระทงค่ะ
อยากให้มีงานแบบนี้บ่อยๆไหมคะ
อยากค่ะอยากค่ะ เพราะว่าปารีสไม่ค่อยมีนะคะ นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง แล้วยิ่งแต่งชุดไทยกันอย่างเงี้ย หายากเลยค่ะ
Songkran, Songkran, Songkran is our delight.
Songkran, Songkran, put all sorrows to flight.
Songkran, Songkran, our families to treasure. Songkran, Songkran.
จะเห็นได้นะคะว่าการรำกลองยาวเนี่ยย่อมเป็นส่วนของวัฒนธรรมที่แสดงออกมา ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่แปลกๆต่างกันนะคะ วัฒนธรรมประเพณีนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ค่ะ
亲朋好友相会。
งานนี้นะคะทางวัดแล้วก็คณะกรรมการวัดเนี่ยได้ทำการขออนุญาตกับทางอำเภอท้องถิ่นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พี่น้องชาวไทยก็สามารถสนุกสนานกับงานได้เต็มที่นะ กลับกลายเป็นว่าเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านแถวนั้นนะคะ ก็มาเที่ยวงานกันชื่นชมประเพณีไทยดีใจนะคะที่เขามีส่วนร่วมกับเราด้วย และก็มาถึงเวลาที่ทุกคนได้มารวมตัวกันนะคะ เพื่อเปิดงานประเพณีปีใหม่ไทยอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ณ จุดนี้ก็จะมีท่านสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมนะคะ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ มาเป็นประธานในพิธี พร้อมกับยังมีบุคคลสำคัญสำคัญทั้งไทยเทศนะคะ ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศทั่วโลก ได้มาเป็นเกียรติร่วมงานกันในวันนี้ด้วย
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคน
ทุกทุกท่าน ที่มาร่วมพิธี สงกรานต์ ปีใหม่ ของประเทศไทย ในครั้งนี้
Bienvenue à tous, merci à tous d'être là aujourd'hui lors de la fête du Nouvel An traditionnel thaïlandais.
ทุกท่านที่ ส่วนใหญ่ที่มาร่วมในพิธีสงกรานต์นี้จัดขึ้น ในวันที่ สิบสาม เดือน เดือนนี้เดือนเมษายน
สวัสดีปีใหม่ à tous les Thaïlandais de France.
Est devenu le
Merci à tous pour ce magnifique
janvier à l'échelle internationale.
spectacle.
ในงานนี้นะคะไม่ว่าจะจุดไหนโซนใดมีงานกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนของร้านค้าบูธอาหารการกินก็มีให้บริการกันทั้งวันค่ะทานข้าวถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนานๆมาเจอกันทีอ้าสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะน้องโอ้โหถ่ายรูปร่วมกันนะคะ enjoy eating กันแบบสบายๆเลยค่ะและในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะคะที่จัดจำหน่ายสินค้าจำหน่ายอาหารนะคะก็นำไปถวายวัดเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันกับทุกๆคนนะคะก็อนุโมทนาบุญไปด้วยกันค่ะ มีวัดโพธิ์ก็ต้องมียักษ์วัดโพธิ์จริงไหมคะ <laughs> นี่ก็นำเข้ามาจากเมืองไทยเพื่องานนี้เลยค่ะ
ความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักสี่เพิ่นว่า
อ่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้า
ขอเสียงพี่น้องทั้งอุดรมีบ่เนาะจังหวัดใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะนะคะ สุพรรณบุรี องค์ทองอ่างทอง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณขอให้ได้สิบล้านก็แล้วกันนะคะให้ให้ทิปมาด้วย <laughs> ที่แฟนให้แต่ปีก่อน เสียงชยอ
ขอขอบคุณเหล่าผู้แสดงโขนนะคะจากคณะเอกทันโดยอาจารย์เกษมทองอารามค่ะเป็นการแสดงที่สะกดสายตาชาวต่างชาติไว้แบบแบบหยุดนิ่งเลยอะแม้แต่ว่าพี่น้องชาวไทยเองนะคะหรือส่วนตัวเองเนี่ยบอกเลยค่ะตามตรงเลยว่าสมัยตอนอยู่ไทยนะไม่เคยได้เข้าไปชมโขนสดๆแบบนี้มาก่อนเลยรู้ไหมคะว่ามันเหมือนแบบมีพลังบางอย่างแล้วสะกดเราว่าต้องแบบต้องชมต้องดูเฮ้ยมันแบบสวยงามมากๆนะคะงดงามแล้วก็หาชมยากมากด้วยนะคะยิ่งอยู่ฝรั่งเศสด้วยแล้ว
Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Let our worries dissolve, washed by water so clear, fresh with a new resolve for a future of cheer. Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true.
เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
สนุก
สถานการณ์งานจริง
ก็สนุกดีครับอากาศค่อนข้างเย็น
สนุกนะ แล้วคนดูมากกว่าที่คาดคิดไว้ไหม
เยอะเยอะกว่ามากครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ประทับใจมากครับ
N'hésitez pas à rester avec nous.
เชิญค่ะ Avec พี่น้องเสียงยังมีบ่เนาะเสียงเนาะดังหน่อยแล้ว อ่ายังแน่นหนาฝากันที่กันมอบพิเศษแด่พี่น้องทางอุดรเนาะค่ะเนาะนะ
จบทิ้งท้ายกันที่รำมวยไทยโบราณค่ะ ก็ได้เก็บภาพมาให้ชมกันเสียดายที่หมดแรงซะก่อนมาแต่เช้าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ไม่ถึงจุดสุดท้ายเลยต้อง โอ้ขอโทษจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาชมการแสดงเพิ่มเติมได้ในเพจของวัดพระเชตุพนได้เช่นกันค่ะ โดยก็ขอบคุณพลังบุญนะคะ พลังกำลังใจจากช่างภาพทุกๆฝ่ายที่เก็บภาพมาให้ได้ชมกัน การทำคลิปนี้นะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องตกหล่นใครไป หรือมีสิ่งไหนไม่ถูกไม่ควรต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆ หวังว่าจะมีโอกาสนำเสนอเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์เพลิดเพลินให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆฝ่าย แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในงานในครั้งนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วย เจอกันใหม่ soon นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังทุกๆคน Au revoir, à la prochaine.